เป็นความรู้สึกที่ชอบมาส่วนตัวคือผมคิดไว้นานแล้วล่ะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ
เพราะงวดที่แล้วผมก็แยกไม่ออกแต่ถาม มันดีโอ้หวยเขาก็ตบมุกเรามาอย่างนี้เพราะเลขตัวนี้เขาจะใช้ประจำ ถ้าเป็น650 609เนี่ยเขาจะเป็นเซตตัวเดียวกันนะแต่งวดเมื่อกี้เขามาเปลี่ยนเป็น750ผมก็เลยงงวิธีการเขา
ครับ
ทีนี้ถามว่าถ้ามาลงมาตรงนี้แล้ว กรอบนี้จะมีประโยชน์มากผมมองไว้นะ แต่จะเป็นตัวไหนผมยังไม่รู้หรอก แต่เบื้องต้นผมจะมองไว้อยู่ อาจจะแปลปกมันจะหลุดมาข้างนิดหน่อยเนี่ยแต่เราก็แปลตามเนื้อผ้าเนาะ เราแปลตามที่เราเห็นนะ
ใช่ครับ
แต่กลุ่มเลขอาจจะถ้ามันหลุดข้างกรอบก็ออกน่าจะออกมานิดหน่อยก็เข้าแปลปกเราเหมือนเดิม จะให้ดูนะเพราะว่ามันถือว่ามันเป็นตัวส่งที่น่าสนใจมาก ให้ดูนะแปลกๆนะ
ไม่เอี่ยมอ่อง
แกะใหม่เลยเพราะว่า ดูตรงนี้หลักสิบหกหกตัวนี้ออก61 1ตัวนี้ออก17 2ตัวนี้ออก25แต่เป็นมันไม่โชว์หมด คือโชว์แต่7กับ2พอเข้ามา ตัวนี้อะไรนะ6ใช่ไหมหรืออะไรนะ
สี่
ออกเข้า6อีกก็กลับมา61อีกใช่ไหม861
ครับ
861เสร็จก็มา นี่750ทีนี้ ผมว่างวดนี้ มีเปอร์เซ็นต์นะอย่างน้อยมี2ตัวอยู่ในกรอบนี้ ถ้าดูไล่มาจากข้างล่างนะ7 6 1 2 6 5เห็นไหมรับมุกตัวนี้เขาไม่โชว์นะแต่ตัวนี้เป็น6 1 2ตัวนี้2 5เห็นไหม
ครับ
1ตัวนี้1 7ก็ไม่โชว์ แต่6ตัวนี้ก็เป็น6 1 7ตัวนี้คือ7 2โชว์ นี่ไล่คือไล่จากข้างบนลงมาได้หลักสิบ ไล่จากข้างล่าง7 6 1 2 6 5ปั๊บ ไม่รอดหรอกแถวนี้ คิดว่าไม่รอดนะ
ไม่รอด
อาจจะเป็นเลขล่างก็ได้เพราะมันอยู่ใต้เส้น
<laughs> ครับ
เลขบนอาจจะอ้อมอ้อมแม่แม่มันใกล้ๆกันแถวนี้แหละอยู่ในแปรปกเราเห็นไหม
อ่า
มันจะกอดคอกันแปรปกเราอยู่นี้หมดเลยถ้าเลขดังเขาก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่
ครับ
เลขดังเขามา <laughs> เลขดังเขาอยู่โซนบนแล้วคือมันผ่านมาแล้ว
อืม
เลขดังเขาคือตัวนี้มันผ่านมาแล้ว นี่มันมาผ่านตรงนี้มันเป็น61มาตรงนี้ โอ้ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมองดูก่อนมันหลงทางหรือเปล่า612อ๋อถูกแล้ว6แล้วก็มา5ถูกแล้ว ตรงนี้61แล้วก็มา50เดี๋ยวดูทบทวนตำราอีกรอบก่อน
อืม
ความคิดมีเยอะใช่61 50ค่อนข้างจะโอเคแล้ว ผมลองเสี่ยงแล้วล่ะตัวนี้ เนี่ยคู่นี้เลยนะ พอสังเกต25มันออกตรงๆอ่ะ37มันต้องออกตรงๆนะ คือแต่มันอันนี้เป็น825แต่งวดนั้นมันออกที่เราผมละเมอ725แต่ตรงนี้มันเป็น825นี่เขาจะเว้นย้อนกลับมาเป็น61ก่อนแล้วก็ตีขึ้นมา5แต่เขาตัวส่งเขาจะส่งมาทางนี้เลยเป็น50ตรงนี้61ก็อยู่ตรงนี้50ก็อยู่ตรงนี้ ผมว่าไม่รอดนะกลุ่มนี้มีเปอร์เซ็นต์โดนมาก มีเปอร์เซ็นต์มากแล้วถ้าว่าหลุดนี้หน่อยก็น่าจะออกมากลุ่มแปรปกเราเห็นไหมนะ ไม่ว่าจะเป็น714 175นี่เป็นได้หมดนะนี่ตัวนี้สำคัญมากนะผมว่าไฮไลท์อยู่นะนี่ น่าจะมีหวังนะ
เห็นไหมครับสแคปสแคปสแคป <laughs>
ใครชอบโซนไหนเอามาข้างทางนี้ก็ได้นี่ให้เพราะว่าอยู่กลุ่มกับแปรปกเราก็อยู่ใกล้ๆกัน มันจะเป็นเลขกลุ่มเดียวกันหมดเลย แต่จะตัวนี้จะรู้สึกว่าจะค่อนข้างเบอร์อยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
คือผมมองหลายวันแล้วตัวนี้ แต่ปกติ เขาจะดังมา47ทีนี้คือกำลังวันอะไรที่วันพุธวันเลข4ใช่ไหมก็ถ้าเราซื้อ47 37ก็ถือว่าใช้ได้อยู่มันก็อยู่ในนี้หมด แต่ผมว่า ไม่น่ารอดนะงานนี้
ไม่น่ารอด
คือเลขจะเป็นตัวเก่าด้วย
<laughs>
เลขบนอาจจะเป็นตัวเก่าเลขล่างอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยบนล่างคืออาจจะมีเลขตัวเดียวกัน บนก็คือสมมติว่า7บน7ล่างแบบนี้ไปเอาแบบนี้ดีกว่า อาจจะเป็นไปได้
7
วันนี้ อาจจะออก714ข้างล่างหรือ37แบบนี้ก็ได้เป็นไปได้อยู่ประมาณนี้ หรือ715 157อะไรแบบนี้ก็ได้ข้างล่างก็
ใช่ครับ
37แบบนี้ ครั้งที่2แล้วย้ำ37 คือถ้าหลุดจากนี้เราก็ไปตีเอากับลูกก็จะมีตัวเด่นเขาคือ992คือปีที่แล้วออกไอ้งวดนั้นมันออก29แล้วงวดนี้9น่าจะขยับมาหลักสิบน่าจะเป็น94ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง ที่จะชิงดำเป็นเลขล่าง
อืม ครับ
ก็ถืออยู่ข้างเคียงกันอยู่ประมาณนี้แหละใกล้ๆนี่นะถามว่า นี่94นี่ก็ได้ตัวหนึ่งน่าจะเป็นเลขล่างนี่ก็ล่าง บนก็อาจจะโยงอยู่แถบนี้ละไม่เกินแถบนี้หรอกบนนะ คิดว่าไม่ค่อยหลุดถ้าใครชอบ59ก็ได้เห็นไหมเลขดังเข้ามานะ อยู่ในเซตหมด คือมันคุมหมดแล้วแต่ว่าตัวนี้ถือว่าเด่นนะตามมุมมองผมแต่ว่าจะเป็นยังไงผมไม่รู้ ถือว่าเพราะว่าทุกอย่างคือมันมาชนตรงนี้
ครับ
แต่ตัวนี้ก็พอมาชนว่าชนนี้ต่อไปมันคือจะเข้าโซนนี้อยู่แล้วล่ะ โซนคาบเส้นปกติมันจะมี3ตัวนะ มันจะได้เลข3ตัว
อืม
แต่ถ้ามาออก459หนึ่งงวดนี้นะที่ออกอะ ATM หมายเลขบัญชีเก่าผมวันนั้นเกิดเสียกระทันหันวันหวยออก
ครับ
จำได้เลยงวดนี้ออก459เลขท้ายหมายเลขบัญชีเก่าผม459
อืม
นี่มันถึงครบรอบกี่ปีแล้วไม่รู้ นี่จำได้เลยตัวนี้459คือ วันนั้นวันหวยออก งวดนี้แหละ บัญชีผมจะไปกด ATM อ่ะ เกิดอาการอุบัติเหตุคือกดไม่ได้มันเสีย
ครับ
หวยก็ออกตัวนี้เลย459เต็มๆอ่ะ อันนี้คือเติมมันเหมือนกับมันวนมาถึงรอบมันเนาะ661อันนี้17ไม่โชว์25ก็ไม่โชว์นะช่วงนี้ แต่พอเข้า61เขาโชว์เลยนะ261คือ3ตัว แต่พอเข้า50นี่คือโชว์3ตัว หลุดจากนี้จะเป็น3ตัวอะไรลองพ่วงเอาดูแถวนี้นะมีหวังอยู่
มีลุ้น
มีลุ้นนะกรอบนี้ถือว่าสำคัญอยู่
นี่คือหนึ่งช้อย
ช้อยนี้ผมว่าน่ามองมาก
ครับ
อย่างน้อยได้2ตัว
มีสองตัวแน่นอน
อย่างน้อยคือมี2ตัวแน่นอนแล้วล่ะจุดนี้
ครับ ลองดูครับพิจารณาดูท่านผู้ชม
นะบางคนก็บอกว่า ผมดูลุงป๋องผมรู้แล้วหวยจะออกอะไร
ก็บอกว่านี่คือกอไก่
ก็ดีนะถ้าเราสื่อได้กันแบบนี้ง่ายๆก็โอเคนะ
ก็บอกก็จะมีคำตอบอยู่กขอคอ งอนี่คือถูกทุกข้อ <laughs>
ถ้าก็ภูมิใจนะถ้านำเสนอขนาดนี้แล้วถ้าจะรู้แล้วว่าออกอะไรก็ถือว่าดีแล้วนะ
เริ่มจะรู้คือไงส่ง
คือพอใจแล้วจุดนี้
ใช่ครับ
แต่ปกติเลขที่เขาออกศูนย์มานี่หวยจะไม่พ้นถ้ามันหน้าต่ำก็ไม่เกิน714แล้วเราจะเขียนเลยว่า714เลขตัวเก่าผมก็กลัวเหมือนกัน157แบบนี้ผมก็กลัวนะ เพราะมันมีช้อยที่ผมน่ากลัว175ก็ได้แบบนี้
ครับ
เป็นเลขตัวเก่ามาออกเลยอะ
ให้ดูอาจารย์แม่ก็ได้
แต่จะสลับตำแหน่งกันนิดหน่อย
นี่ทุกคนรอคอยอยู่
นะ ชุดนี้ก็ออกได้นะนี่
เห็นไหมครับ
ในชุดนี้ก็ออกได้นะ แต่9นี่ยกให้ไปอยู่ล่างไป ปีที่แล้วออก29อาจจะมา49ก็ได้94แต่โซนบนนี่คุมแถบนี้ใช้ได้แล้วนะ พอเพื่อออกตัวเก่าคือ3ตัวนี้สลับตำแหน่งกันหน่อยคือ3ตัวเลย
แต่ส่วนมากมันจะพลาดไปแต้มหนึ่ง
ถ้าอย่างเขาหลบสมมติว่าวันพุธคือเลข4ใช่ไหม
ครับ
อย่างเขาหลบเขาลดแต้มหนึ่งก็37แค่นั้นเอง หวยมีแค่นั้น
ง่ายๆเลยใช่ไหมลุง
ถ้าเขาดังเราก็ไม่ซื้อ เขาดังมา729เราอย่าไปซื้อมันไม่ออก เอาซื้อตัวที่ไม่ดัง
เอางี้เลย
เอาแบบนี้ดีกว่า
ก็เป็นสเต็ปของลุงอยู่แล้ว
แต่ถ้าคือ อยากให้มองไปที่อาจารย์แม่
ครับ
แต่ส่วนตัวผมจะชอบอีกอย่างหนึ่งแล้วแต่มุมมองเนาะ
ครับ
ตอนนี้ผมเล็งสมมติว่า ปีที่แล้วออกอะไรปีที่แล้วออก98แล้วไอ้งวดใกล้ๆเมื่อกี้ออก29ใช่ไหม
ครับ
เราจะเอา9หลัก10หรือเอา9หลักหน่วยดีแบบนี้นั่งคิดหนักเลยเนี่ย
นี่เลย
ปัญหาใหญ่สมมติถ้าออกเลขล่างนะสมมุติ ไม่สมมุติหรอกเราชอบอยู่ ก็ไม่คิดมากสมมติว่า เลขล่างผมวางไปเลยก็ได้เอา คือชอบไม่ชอบผมก็วาง
ชอบไม่ชอบไม่รู้ลุ้นเอา
เดี๋ยวจะให้ดูอยู่
ลุ้นเอาลุ้นเอา
ส่วนล่างก็เอากลับเอาแค่ตัวเดียวพอเนาะ
ลุ้นเอา
ก็มีตัวหนึ่งที่ชอบอยู่ประมาณคือเอาสายตรงมัน นะ เลขบน
สายตรงเลยอ่ะลุง
สายตรงมีประมาณ3ตัวนี้โอ้ยทำไมผมไปเขียน46วะ
ไม่เป็นไรอ่ะเขียนแล้วอย่าแก้นะ
ผมว่าจะเขียน49แต่มือไปเขียน46
อ่ะ
เขียนผิดเนาะ
ไม่เป็นไรอย่าแก้นะครับ
มือพาไปนะนี่
มันเป็นเคสมือพาไปอีกแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจเขียนนะเพราะผมว่าจะเขียน49แต่มือผมไปเขียน46เอาไม่เป็นไรเอา
เขียนไปแล้ว
ถือว่าเป็นซ่อนเขียนแล้วคือเขียนเลย
ครับ
คือเข้าใจว่า9กับ6กับ9คือตัวเดียวกันก็พอ <laughs> โอ้พระเจ้าจอร์จไม่รู้ไป
เอาไว้ก่อน เอาตัวนี้ไว้ก่อน
บนผมจะชอบส่วนตัวตอนนี้ผมชอบไม่กี่ตัวนะ บนผมจะชอบ 75 75แล้วก็ เอาอะไรดีเนาะ ชอบ41ตอนนี้บนผมจะชอบประมาณนี้นะ2ตัว แต่ตัวอื่นผมยังไม่รู้แต่ผมจะมองดูในนี้อีกครั้งหนึ่งอยู่
ครับ
ตอนนี้ชอบแค่นี้ คือตัวล่างมีเขียดเกินมาตัวหนึ่งก็ไม่รู้ถ้าออกตัวนี้ก็ไม่รู้ไงเป็นฟุกไปเนาะ
ครับ
แต่ถ้าตัวนี้ แต่เลขตัวนี้ใครจะเซตคือให้เอา2ตัวไว้ก่อนเนาะ
ครับ
คือพยายามมา2ตัวไว้ก่อนแล้วก็ นอกนั้นใครจะกลับอะไรก็แล้วแต่
แล้วแต่ชอบเลย
คือผมจะชอบเซตอยู่ประมาณนี้ คือเลขบนผมจะชอบอยู่ประมาณนี้นะ
ตรงใจหลายๆท่านหรือเปล่า
ไม่รู้ใครจะกลับตัวเลขสลับไปตำแหน่งก็ได้
วันนี้วันพระด้วยนะ
ลองไปเสี่ยงดูผมจะชอบอยู่ประมาณนี้
หลายๆคนก็ชอบฝันช่วงวันนี้แหละ
คือผมเชื่อมั่นว่าเลขเก่าจะมาเพราะว่า ผมไปดูสไตล์ศูนย์หลักแสนเนี่ยเขาจะชอบออกตัวเก่า
ครับ
เขาเลยเริ่มว่าเอ๊ะตัวเก่าน่าจะมาคือตัวเก่าไม่ได้อยู่ไกลนะหวยอ่ะ
เก่าใกล้ๆเลยลุง
เก่าใกล้ๆเลยนะ นี่แหละถ้าผมจะชอบจริงๆคือเอาละเก่าใกล้ๆอ่ะ เอาแบบนี้เลยก็ได้ว่า
นิดเดียวเอง
คือมันจะหลบเราไม่ไกลคือหวยงวดนี้อ่ะ คือออกใกล้ๆเห็นไหม750นี่เขายกตัวนี้ไปใส่เลย นี่เอาหลักร้อยอยู่แถวนี้ก็ได้ ว่าเอา75มาคือมาแน่นอนแล้ว75เนี่ย มาโป๊ะเราจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้1ก็ได้ แต่ถ้าดูตัวชุดหน้าเขากันไหม41นี่คือเซตเดียวกันกับแปรปกเราใช่157 14นี่เขาจะเป็นเซตเดียวกัน714กับ714มันเป็นตัวเชื่อมเขาหมดเลยนะนี่ เพราะว่าเราจะดูงวดที่แล้วมันก็ออกนี่ทางทะแยงเขามานิดหน่อยนี่
ครับ
เดี๋ยวจะขีดให้ดูก่อน ผมก็ดูอยู่งวดที่แล้วเร็วที่ว่าห่วงศูนย์ก็เพราะตรงนี้แหละ เห็นไหม คือ217510 217510นี่ถ้าเข้าไปทางตรงก็อยู่เห็นไหม714ก็อยู่ตรงนี้
เหมือนเลขหน้าเขาก็ยิงทะแยงมาเหมือนกันนะลุงอ่ะศูนย์
715เขาก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม
แล้วก็
14 714ก็อยู่ตรงนี้
แล้วก็049เขาก็อยู่ทะแยงตรงมาเนาะ
เห็นไหม
เอ๊ะเขาทำไมทำแนวนั้น
มันเลขมันอยู่ไม่ไกลนะ
ครับ
แล้วมาดูใกล้ๆเอาดูใกล้ๆแบบนี้กว่า นี่ล่ะ
เลขหน้าเขาก็ยิงตรงเหมือน
นี่ เชื่อง261เสร็จก็มา750เห็นไหมนี่ ถ้าเกิดจะมา19 14 15นั่นก็ถือว่าเข้าประเด็นเราหมดเลยจุดนี้
ครับ
คือเอาหน้าตื้นๆเลยนะไม่ต้องไปไกลแล้วเอาใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆจ่อๆเลย
อาจจะไปออก519 915 514 714 715 157อะไรอยู่บริเวณนี้ใช้ได้
ครับ
มันถือว่าอยู่ในแปรปกหมด แต่ว่า ผมมาดูจุดนี้ผมยังห่วงว่าผมเคยเจออยู่แต่ทีนี้ กรอบนี้ถือว่าสำคัญเพราะว่า บางครั้งมันจะเป็นสมมติเรามองเห็นบนมันจะเป็นเลขล่าง
ครับ
ผมก็มองว่าเป็นเลขบนผมนี่มองหลายวันแล้ว37นี่รู้สึกว่าจะชอบมากแต่ทำไมเราแปล3ไม่ได้ ทีนี้การซื้อเราก็ต้องซื้อกัน37กับ47ใช่ไหมหรือ57อยู่ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอก คือถ้าว่า47มันก็มีทำไมจะไม่มี ใช่ไหม แต่ตัวกันมันคือตัวนี้เพราะว่ามันจะแต้มเดียวจากวันพุธบางทีมันเพราะว่า เมื่อกี้มันออกวันอาทิตย์หนึ่งมา
ครับ
งวดก่อนนะออกวันอะไรนะ
มีวันอาทิตย์แล้วก็วันอะไรที่หวยปราบเซียนวัน อังคารหรือวันอะไร
แต่ก็ลองดูนะงวดนี้ผมก็ ก็ ยังไงไม่รู้ผมไม่ชอบเลขใหม่นะผมชอบเลขเก่าๆอ่ะ ชอบตัวเก่าๆอ่ะเลขตัวเก่าๆไม่ว่าจะเป็นอันเบื้องต้นผมจะชอบ1กับ4 7กับ5 17ไม่ชอบแต่ชอบ71นะถ้าพูดตามจริงอ่ะ
ครับ
จะชอบ71แต่ผมไม่เขียน ในฐานะที่เข้าใจคือให้ดูในอาจารย์แม่ดีกว่า นะก็ให้ดูอาจารย์แม่เป็นหลักดีกว่า
ดูสักรอบแล้วก็คุยกับ FC หน่อย
คืออย่างเพี้ยนก็คือเขาดัง27แล้วก็ซื้อ37นี่เป็นมุกง่ายๆเราไม่ต้องไปซื้อ27แล้วซื้อ37แบบนี้
นะ ถ้าไม่ชอบที่ลุงจับก็จับเอาเอง
ก็จับเอาเอง ได้แต่ส่วนตัวผมจะชอบ โซนนี้แหละ
ดูเอา
นี่แหละก็มาทางนี้ได้อาจจะนี้ตัวนี้ตัวเลข4มันก็น่าสนอยู่นะ
บ้านสองหลังไหมลุง
บ้านสองหลังคือเราจะแยกเป็น2เซตแต่มันจะมีสับวางกลางเนาะ
ครับ
เซตนี้คือ
น้ำผ่าอีกแล้วเหรอ
นี่ไอ้2กับ4กับ9นี่น่าจะเป็นเซตล่างแต่ว่าปี งวดก่อนก็ทำ29แล้วงวดนี้ผมว่า94น่าจะมาตรงกว่า
ตรงๆ
94น่าจะตรงแต่ถ้าไปตรงที่เราเขียนผิดก็เป็น46อีกเรื่องนึง อันนี้เขียนผิดนะ
ปกติลุงจะเขียนเอาพูดเลย49ลุงจะเขียน49
94นี่ผมตั้งใจเขียนตอนนี้ก็ว่าจะเขียน49แต่มือไปเป็น46อันนี้ไม่รู้นะ
ครับ
มันไปโดยเองธรรมชาติไม่ได้ตั้งใจ
เออ
ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่บนผมจะชอบอยู่ไม่เกิน4ตัวนี้แหละ ล่างผมจะชอบเป็น9 9 4นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ17ถ้าใครชอบ17ก็ได้นะเพราะว่าผมยังชอบเลขเก่าอยู่เพราะว่า เราเอาฐานของเลขเก่าเขามาออก คือเอา517เรามาออกแต่ว่า ถ้าเข้ามา3ตัวก็ถือว่าเป็นเลขตัวเก่าเลยนะ
ครับ
9นี่อาจจะ ไม่มาเต็มที่นะอาจจะมาเป็น9 9 5หรือ94อะไรแบบนี้ผมจะมองไปอย่างนี้นะ พอดูไปตามรูป ส่วนมากจะเป็น94ตรงๆนะ
ถ้ามา
เลขล่างอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าบางครั้งเขาก็หลอกเราเนาะ
ใช่ครับ
หลอกเราก็ไปดูทางบันไดเสริมบันไดเสริมก็คือกรอบนี้แหละเป็นตัวเสริมที่น่าดูอยู่นะ
อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะท่านผู้ชม
น่าคิด ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะเขามารวมอยู่ตรงเส้นพอดีอะถึงตำแหน่งต่อไปเขาจะเริ่มเส้นถ้าเกิด มา3ตัวก็อยู่ไม่เกินข้าง ถ้าเราได้2ตัวอาจจะหลักร้อยอาจจะไม่ อยู่กันนี้อาจจะออกมาข้างนิดหน่อยก็ได้แบบนี้นะ คือเอา2ตัวไว้ก่อนแล้ว
คือมันมา174ตรงๆนี่ทำไงล่ะลุง
โอ้โห 714มันก็ถือว่าเป็นเลข เพราะว่าปกติเขาเลข เลขศูนย์หลักแสนส่วนมากบนเลขศูนย์ส่วนมากจะมี1 5 9 9 5 1 1 4 3 3 4 1 7 1 4จะมีแค่นี้นะ เลขก็จะมีพัวพันอยู่แค่นี้ส่วนมาก ถ้าไปดูศูนย์ทุกจุดแล้วเราจะดูเหนือศูนย์ไปจาก กลุ่มหนึ่งสองบรรทัดหนึ่งหวยจะอยู่ตรงนั้นแหละจะมีอยู่จุดหนึ่งถูกจนได้
โอเคครับ
นั่นเทคนิคง่ายๆนะให้ไปคิดเอาเอง และถ้าใครมองไหนเข้าตาแล้วก็ลองจับดู
อ่า
เพราะศูนย์ครั้งสุดท้ายมันออกตัวไหนเนาะ ศูนย์ครั้งสุดท้ายออก095คือไม่มีโจทย์เพราะว่า
อืม
พอหวยออก095ปั๊บ หวยหยุดออก3งวดแต่ศูนย์ก่อนหน้านั้นอันนี้นี่ตัวอย่างอยากให้ดูง่ายๆนี่ผมเลยคิดว่าเลขหน้าส่วนมากเขาจะออกตัวเก่าๆคือที่ออกมาอย่างน้อยมีตัวหนึ่งมา ปั๊บหวยออก223งวดต่อมาก็ออก22งวดนี้ผมถูก
แสดงว่าเขาบอกถึกแล้วถึกแล้ว
นะ จำได้ว่างวดนี้ผมถูกนะ22นี่
ครับ
สังเกตนะเลขเขาจะออกตัวเก่าผมเลยมาเทียบข้าง กับงวดนี้ ตัวเก่าน่าจะมาคือคู่นี้อ่ะ ไหนล่ะ นี่คู่นี้แหละจะมานี่ ใครจะไม่ชอบ75หรือจะอัด มีคือตามที่ผมวางไว้นั่นแหละที่ผมชอบใครจะชอบอยู่ส่วนตัวเลขที่เด่นๆก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ
อืม
ใครจะชอบ9ก็เอา9มาแทรกจะไม่ว่าจะเป็น519ได้ที่ผมเขียนยังไม่หมดนะนี่คือชอบส่วนตัวก่อน ก็จะมี519 714 417หรือว่าไปหรือใครจะ